ค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า ตั้งโรงงานไดโนเสาร์นะคะ และพี่เพิ่งเข้ามาเล่นค่ะ พี่อ่ะมาเล่นนะคะ มันอยู่เลยอ่ะ ขอโทษนะคะที่พี่ไม่ได้ฉายตอนแรกให้ดูแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราไปป้อนค่ะแล้วกดไปที่ตัวนี้ค่ะมันก็นี่ ให้อาหาร เตเตียน กินเยอะๆนะลูก อันนี้นะคะพี่ตั้งได้ถึงป่านนี้แล้วนะคะ มีลูกค่ะที่จริงมีติบนะ ตอนนี้มี20แล้ว เดี๋ยวไป ตรงนี้ต่อ 100
พี่เวียชอบไปด้วยมันจะเหมือนพี่อะ
เอ้ย มันต้องเป็นแบบตัวอะไรสักอย่างอะที่เนี่ย แต่ไม่เป็นไรเรารวยอยู่แล้วเราจัดไปเลยไหม จัดไปจัดไป เฮ้ยเหมือนเราเพิ่งเสี่ยงกันครั้งแรก มันต้องเป็นตัวอะไรสักตัวนึงแหละใช่ค่ะ ตัวอะไรอ่ะ ไม่ได้ไม่โผล่อ่ะพี่ต้องไปการเงินเพิ่มแง่เพิ่งได้เงินมาแมประหว่างนี้เรามาป้อนกดไปที่ตรงเนี้ยเนื้อมันก็จะ มีกรงนี่ถ้าน้องยิ้มอยู่คะแปลว่าน้องเขายังไม่หิวนะคะแต่ถ้าน้องนะคะเขาแบบ ถ้ามีเนื้อลูกขึ้นบริเวณหัวน้องนะคะ น้องเขาจะบอกว่าหิวเลยอ่ะ ไม่ป้อนน้องก็จะตายนะคะนี่ถ้าใครอยากเพิ่มเนื้อเต่า มันก็ต้องใช้ Robux นะคะ200อ่ะคนตั้งแบบเขาแบบ เปลืองตังค์เปล่าๆอ่ะน้องๆอ่ะกดไปก่อน อ๋อยัง ไม่มีใครพิมพ์อ่ะเนี่ยมันขึ้นอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ ลูกค้าจะไปไหนไปตรงนู้นสองตัวนู่นฉันตรงนี้ฉันนั่งพาไม่เสร็จ อันนั้นเตียงน้องเขาดูพี่เทนะคะ มันเหมือนคนป่าเหรอ
ที่ชอบ
อยู่นะ ไม่เห็บ160 เค ได้อยู่ ตัวอะไรอ่ะ พี่ไม่เคยลงพี่จำไม่ได้ว่าตัวอะไรนะ ตัวอะไรอ่ะพี่อยากรู้อ่ะแล้วก็อยากป้อนอาหารน้องด้วยอ่ะ เอ้ยน้องหิวน้องหิวไปนึงนะ เดี๋ยวน้องโอเคน้องไป มาแล้วค่ะเนื้อตัวร้อนๆเอ้า เดี๋ยวนะ
คนชอบแบบว่าทุเรียนแบบมิลเชคอะ
พี่อยากตั้งชื่อน้องอีกอ่ะนี่ไงตั้งชื่อแล้ว
หรือว่าเธอจะโกรธที่ฉันบอกว่าฉันไม่ชอบกินทุเรียนแบบมิลเชคกันนะ ฉันก็โอโอนะ เอาไปซะแล้ว เอ้า
ตัวนี้ชื่อไปแล้วกันนะ
งั้นก็มาพูดต่อเลยดีกว่า ก็คือหวานนะไปเปลี่ยนเหล็กจัดฟันมาใหม่ใช่ไหม
เป็นบาสแล้วกันนะคะ ว่าแต่บาสตัวเอง ชื่อบาส ไหน อ้าว <laughs>
ทุกคนว่าแต่หายไปไหนแล้วเนี่ย ทุเรียน
ที่แบบทุกคนน่าจะเคยเลี้ยงอยู่ในตู้
อ๋อ มันต้องพิมพ์นี้เนี่ย เดี๋ยวพี่ขอพิมพ์นี้ก่อนค่ะ
อาหารต้องการอาหารเพราะอาหารหมดแล้วเหลืออันเดียวเนี่ย
ทุเรียนถือมาแล้วนะ
ของน่าจะมีอยู่นะ
เอ้ย ได้แล้วทุกคนแต่อีมิจิอะไรก็ได้ไปที่น้องอ่ะ และน้องเขาจะมีชื่อ โอเคจะนี่อีกตัวหนึง อันนี้ชื่อ ตั๋วแล้วกันนะตั๋ว <laughs> ตั้งชื่อไดโนเสาร์ตัวเองโคตรแย่
ชื่อ น้องทุเรียนคือหายไปเลยทุกคนหาย
สวย เออ
จะงงนะครับว่าทำไมชื่อเบอร์เกอร์
ฮ่า
ไป
ไปไป
นี่มันเบอร์เกอร์นี่ เบอร์เกอร์มาจากไหนอะเอ้าทุกคนเบอร์เกอร์หล่นมาจากฟ้า
เอาขี้น้องขี้
การ์ตูนที่มันแบบทำเครื่องเนี่ย
มันจะเป็นเบอร์เกอร์
โอ้ยเก็บขี้ก็ได้เงินด้วย เราไปให้อาหารตัวอื่นมั่งดีกว่า
ไม่ต้องการ
ใส่การ์ตูนด้วยนะครับชื่อการ์ตูนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็เลย
มีเบอร์เกอร์ยังไงล่ะคนเยอะมากโอ้ไล่กินหมดเลยแล้วกันเสียดายอ่ะ น่าจะหมดแล้วมั้งเอามี59เองอ่ะ
ตั้งชื่อให้น้องกันนะ
ไม่ใช่เหรอ
ชื่อเบนไหม
คนเก็บหมด นี่น่าจะครบแล้วแหละ
เนยนะเอาน้องเนย เนย ไปแล้ว
แล้ว
เอ้ยน้องหิว
เหมือนตรงนี้
เดี๋ยวเนื้อก่อน
เกาะนะทุกคนถ้าเราต้องการจะไปเกาะอื่นอ่ะ
เอ้ยน้องขี้เก็บขี้กันอันนี้ไม่ใช่ขี้
เรือ
ต้องคราฟเรือทุกคนแล้วก็
ฉันจะทำเรือให้เสร็จไม่ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมจะแบบว่า
ตอนเนี้ยมันก็แบบว่า
เออแกดูติ
กระทบกันเพราะว่าเจ็บฟันมากทุกคน เจ็บปวดแล้วก็ตัด
เอาเนื้อให้น้องก่อน เอ้า เดี๋ยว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 
แล้วทำไม
กดเพจ
งงนะทำไมทุกครั้งที่พี่หวานเอาชีวิตรอดเวลาที่พี่หวานตัดไม้พี่หวานต้องร้องเพลงมาริโอ
เขาอยู่นี่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะน้อง พี่ตัดไปทำไมพี่ยังไม่รู้เลย
เธอยังไม่รู้
ซิเรือต้องเอาอะไรบ้างเอ้ยเราคราฟเรือได้แล้วนี่
ชื่อ
เอากล้วยไป
ทุกคนได้เรือมาแล้ว
ชื่อไฟไหม ไม่ใช่
เหมือนมี
ไฟ
ผ่านหน้าไปพี่หวานคิดเองว่า
เอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะมาจากไหนวะ
ที่แบบว่าคลิปมีอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ครับวันนี้ผมก็ตันๆเหมือนกันนะครับ
ไม่ทุกคนเดี๋ยวจะทำการพายเรือ
ช่วยแกล้งใครตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาเลย
มีอะไรหรือเปล่า
นั่งเรือด้วย
เอ้ย
ตอนนี้ผมเป็น
เมื่อกี้เรือกระตุกวะ
น้องเขาหิวเลยพี่ยังไม่ได้เอาเนื้อให้น้องอ่ะ
ดูซิมี
แป๊บนึงลูก อันนี้ไฟไฟไฟอ่ะกินไปลูก
เป็นมาสองรอบแล้วอ่ะ
แต่ตอนนี้พี่มีเงินตั้ง1,000เนี่ย เอ้ย2,000แล้ว อันนี้600เอาจัดไป
เกาะใหญ่มากเลยนะ อันนี้
นี่ตัวอะไรอะ
สวัสดีใช่ไหม
ตัวอะไรอะ
ปลาทองเลยอ่ะ
ตัวอะไรพี่อ่านอ๋อคือเข้าไปอ่านชื่อน้องก่อน น้องชื่อบางอย่างอะแต่พี่ไม่รู้อะ อันนี้200จัด จัดไป ม้าก็ต้องมีเนาะ นี่ไงอาหารน้อง
กินไส้เดือน
อ่า
กินได้หรือเปล่า
ฉันกินไส้เดือน
เกลือกัน สวัสดีเจ้าปลาน้อยน่ารักจังเลยอ่ะ
ทองอะไรกินเบอร์เกอร์
มาเดี๋ยวเราตั้งชื่อให้น้องแล้วกันค่ะ
สับแล้ว
ขี้เกียจตั้งชื่อแล้วอ่ะ <laughs> งั้นขอไม่ตั้งชื่อแล้วกันนะ
กินเฮ้ยเหมือนน้องจะกินอ่ะน้อง
มีคนมาแถวนี้ด้วยอ่ะ
เนี่ยน้อง
ตอนนี้นะคะพี่เริ่ม
น้องอย่าขึ้นมาเลยนะ
มีเงินมีทองเข้ามาใกล้ๆแล้วนะคะ
ไม่อยาก
นี่ล่ะลูกโป่งใครอยากได้ลูกโป่งมาเลยค่ะ
ปากเลยอะน้อง
300
คนแต่เหมือนมันจะเป็นปลาทองจริงๆนะ
อะไรอ่ะ มันต้องเกี่ยวกับตัดน้ำแน่เลยอ่ะพี่นึกถึง เมกาโลดอนเมกาโลดอน <laughs> เดี๋ยวนะเมกาโลดอนมันไม่ได้อยู่ในช่วงของไดโนเสาร์นี่เฮ้ยมีฝาแฝดนี่200จ้ะ เป็นต้นไม้ทำไมต้นไม้ราคาแพงจังช่วงเนี้ย อันนี้200 400เค ดูดิตอนนี้ยังไม่เหลืออะไรแล้วฮะตอนนี้อะไรอะซื้อต้นไม้กี่บาทเหรอ โอ้100อ่ะอ๋อแพงขนาดนี้เขาจะไปซื้อไหวเนี่ย เดี๋ยวเก็บขี้น้องก่อน อย่างน้อยเก็บขี้นะแต่มันก็ได้ตังค์อะเนาะดีกว่าไม่ได้ตังค์
ใช้แล้วฉันนั่นน่ะอ๋อ
ไปหามาซะ
ทุกคนก็ถือว่าทำบุญทำทานแล้วกันทุกคนแล้วเราก็ไปขุดทรายแบบตรงนี้กันเพราะว่า
ไปด้วยกัน
ชื่อน้องหายไปไหนอะ
รู้สึกว่ามันแค่3
มันเป็นแค่วันเดียวหรอหรือไง น่าจะเป็นแค่วันเดียวแล้วนะ
มาอยู่ใต้ท้องเรือเราล่ะ โอ้แล้วว่าถึงนี่เลยโอ้
เก็บขี้ก่อน
ชื่อเพียงใจเบาโอเคแล้วเราก็ขุดเอาหิน
ไปด้วย
เอาน้องอย่าขึ้นมาน้องอย่าเพิ่งขึ้นมาได้ไหมขอพี่ทำกระจกก่อนได้ไหมอุ้ยเราก็รีบเหลือเกินทุกคน
ตายแล้วอ่ะ
เดี๋ยวทำไมเราทำเหมือนเป็นเรื่องปกติเลยล่ะ
ทำได้ไหม
นกไฟฟ้าพูดได้นะเดี๋ยว
ทำได้ไหม
นกไฟฟ้าพูดได้นะ
ทำได้ไหม
อะไรเนี่ย
ฉันกำลังจะตาย
เราพูดจะเป็นเรื่องปกติเลยตายมาแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละมันก็คิดซะว่าเราเจอ ปลาวิเศษแล้วกัน
แล้วก็ทำเป็นแต่กระโดดลงมา
มาไหนดูซิเราจะมาทำ ที่ขุดโอเคได้
รู้ว่าผมน้องหวานโดนลาวาก่อนนะ
ไดโนเสาร์ถ้าเราจะพูดไปตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นพันธุ์หายากอะแพง แพงโคตรเลยอะอ๋อ400เพิ่มให้ต้นไม้ก็อ๋อมันมีต้นไม้เยอะว่าทำไมแพง
น้องเกือบโดนลาวาไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวลงไป
เธอ
เพิ่ม
เนี่ย
ต้นไม้400โอเคเรามี1,000จัดไป เอ้ยหรือ700
เดี๋ยวจะเอา
มันตัวอะไรอ่ะ ตื้อ หลุมหลดน้ำฮะหลุมหลดน้ำคืออะไรอ่ะ
ชื่อ
อ๋อน้ำ เห็ด
ก็ทำเตาเผาแล้วก็ทำกระจกให้น้องนะคะทุกคน ก็วางไปคือแล้วก็
อะไร400
น้องแต่น้องอยู่บนบกไม่อยู่เลยนะน้องอยู่ในน้ำ
ได้แค่อยู่แล้วแหละ
โอ้ยก็ตายก่อนได้กระจกหรอกเอาแค่นี้พอละเปลืองโอเคได้มาละหนึ่งโอ้แล้วช้าด้วยประเด็น
ดูดิมันสามารถแบบ
ซื้อต่อแล้วกัน
ปลาจระเข้
ทุเรียนไหม
200
น้องน่าจะกินได้นะไหนลองดูซิว่าเธอจะชอบหรือเปล่า
โอเคเหลือแค่ 400น่าจะใกล้สร้างเสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวขึ้นก่อนปุ๊บ
น้องไม่ชอบทุเรียนนะน้องแอนตี้ทุเรียนทุเรียนมันอร่อย
เดี๋ยวไปหาเงินคือการเก็บขี้ไดโนเสาร์นะ
โอเคทุกคนได้มา 2 3แล้ว
<laughs>
ว่าแต่เธอชื่ออะไรแล้วเธอ เทพอะไรฉันยังไม่รู้เลย
ชื่อปลาทอง
ฉันรู้แค่ว่าเธอเป็นปลาทอง
อ่ะ เก็บ น้องเขาหิวอ่ะเดี๋ยวหาอะไรให้น้องกินก่อน
ความสุขอ่ะเอา
ถ้าน้องกินแล้วพี่แบบโคตรตกใจเลยอ่ะ
ทุกคนจะได้ไปแล้ว
คือน้องนะคะคือเป็นแรปเตอร์นะคะก็เป็นตัวอันตรายตัวหนึ่งนะคะที่แบบวิ่งไวนะคะแล้วก็กินเนื้อเร็วมาก
เอาเข้าไป
แค่แป๊บเดียว
ทุกคนจะได้
ยันไม่ทันแค่คลิปตามก็กินเนื้อหมดแล้วอะ
โอ้ไม้มันมีแค่นี้
บ้าสวยยืนได้บ้างลูก
โอเคนี้นะคะเอาไปใส่ตรงเตาเผานะคะ
ชื่อลูซี่แล้วกัน
โอเคเอามาให้หมดเลยฉันชื่อลูซี่โอ้งั้นก็แปลว่าเธอเป็นตัวเมียนะสิ
เปล่าฉันเป็นผู้ชาย
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
กด2ครั้งเพื่อเปลี่ยน
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายชื่อลูซี่
แล้วพูดไปซะเต็มปากเลยเป็นผู้หญิงแน่ๆเลยอ่ะใช่ทุกคนเป็นผู้ชายค่ะพี่ โอเคค่ะน้อง เมียนะสิ
เปล่าฉันเป็นผู้ชาย
น่ารักอ่ะ
ไม่มีอะไรทำเลยอะ เอ้ยได้มาพาเรานี่ไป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 อยากรู้อยากรู้
ผู้หญิง
คือแบบเนี้ยตื่นเต้นอะคือแบบเราจะได้รู้ไดโนเสาร์อะคือแบบ คนตั้งแบบเก่งมากเลย400
แล้วเธอมาอยู่ในน้ำคนเดียวเหรออ๋อน้องเดี๋ยวเราระวังไม่ใช่
อีกแล้ว ว่าแล้ว เฮ้ยหิน
จากลาวาได้ไงน้อง
เอ้ยมีหินมีคงมีหินอะแบบนี้ตั้งเป็นตัวตัดแทนได้ไหมคะเนี่ย
นี่น้ำอะไรนี่มันน้ำลาวาน่ากินจะไม่ได้ไม่ได้ เธอจะสุดแทนถ้าเธอโดนน้ำเนี่ยห้ามโดนเด็ดขาดนะถ้าเธอไม่เชื่อฉันจะลองให้ดูโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ตาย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 
เกือบตายทุกคน เมื่อกี้เราติดอะเราลงน้ำไม่ได้
อุ้ย
เกือบตายแล้วไงดีนะลงน้ำทันอะ
น้องเขาหิวขออาหารให้น้องกินหน่อย
ไป
เฮ้ยเห็นปะเมื่อกี้มันขี้ต่อหน้าต่อตาเลย
ไหนไหนใครขี้ตัวนั้น
ไอ้แรปเตอร์มันขี้ต่อหน้าต่อตาเลยอะ กินลูกกิน
โอ๊ย
เดี๋ยวพี่ไปเก็บขี้ของไอ้แรปเตอร์ก่อนนะอี
กี้เราติดอะเราลงน้ำไม่ได้ เกือบตายแล้วไง
วายแล้วเชียวหิวเนื้อไม่ได้หิวไม่ได้หิวอีน้องตอนนั้นหิว
ขี้
แรปเตอร์พี่ขอนะพี่ขอเนื้อไปให้น้องก่อนนะ น้องมันดูน้องกลมกลืนมากอะกลมกลืนกับไอกระบองเพชรเนี่ย พี่ไม่สามารถเพิ่มน้องได้นะคะเพราะแบบตัวละพันเลยมันจะไปเพิ่มได้ยังไงอะ อ่ะพัน เฮ้ยนี่ไงนี่ไงตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไรอะ ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรอยากเห็นตัวอะไรหูใหญ่มากตัวอะไร ตัวอะไรอะ ทุกคนดู โอ้ โห โอ้ my god นี่มันไตรโทปนี่นะตัวเนี้ยเต็งหนึ่งเขาเคยมีอยู่ที่บ้านนะคะ ตั้ง400จัด เฮ้ยเจอตัวเป็นๆเลยอะ น้องน่ารักน่ารักและถ้าเราเพิ่มตัวน้องน้องเกลือ อือหือ ทุกคนไม่อยากจะโม้2,000ใครมันไปหาได้ฮะ2,000ขนาดนี้ยังหาเงินกินเองไม่ได้เลย
ต่างประเทศยังไม่น่ากลัวเท่า
800 ตัวอะไร
ทุกคนของจริงอันนี้ของจริง
โอ้มันเริ่มเพิ่มขึ้นอ่ะ
ขาตอนเนี้ย
ไม่น่ากลัวเท่านะ
หนีออกจากที่นี่ดีกว่านะ
เดี๋ยวไปดูน้องก่อนแล้วกัน
อุ้ยทุกคนขนลุกอุ้ยอันนี้ขนลุกจริง
เอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับแมปในนี้นะคะ
ขนลุกจริง เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ยหัวใจ
แมปนี้ถือว่าเป็นแมปสนุกอย่างอีกอย่างหนึ่งนะคะ
อุ้ยผีอะไรเกี่ยวกับหัวใจอ่ะ
ที่แบบเราได้เจอไดโนเสาร์ด้วยอ่ะ
มันอ่านไม่หยุดเลยมันเห็นแล้วมันตกใจแน่เลยอุ้ยทุกคนขนลุกอุ้ยอันนี้ขนลุกจริง
คือพี่เป็นคนที่ชอบไดโนเสาร์ คนหนึ่งนะคะ ที่แบบชอบมากๆชอบดูเวลาก่อนนอนนะคะ
ขนลุกจริง อุ้ยแล้วหวานอัดตอนดึก อุ้ย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วก็ต้องขอตัวไปกับน้องแรปเตอร์ด้วยนะคะ
เอาว่าเรารีบหนีจาก เรือมันค้างไงวะ
ไปบ๊ายบาย จุ๊บบ๊ายบาย
อุ้ยอุ้ย
ลังแน่
เลือดเหรอ
เฮ้ยน้องหิวอ่ะ
เป็นกล่องอาถรรพ์ที่ไม่มีใครเคยออกไปได้
อุ้ยเลือดดูดิอุ้ยอุ้ยโอ้ยมีกระโหลกด้วย
บ๊ายบาย
โอ้ยไม่หยุดวางไม่หยุดโอ้ย
โอ้ยโอ้ยว่ามันหยุดเงี้ยเงี้ยเงี้ย
โอ้ยผีอะไรอ่ะ
ผีนางรำยังไงล่ะ
เรามาในมอดผีไทยด้วยทุกคนแบบว่าเป็นสิ่งที่หวั่นกลัวมากๆเลยอ่ะทุกคนคือแบบผีต่างประเทศยังไม่น่ากลัวเท่าอ่ะอุ้ยอุ้ยทุกคนขนลุกจริงอันนี้ขนลุกจริงๆเลยสาบานทั้งแขนทั้งขาตอนเนี้ย
โอ้หวานกลัว ก็มันเป็นของไทยเนาะมันเลยแบบต่างประเทศเลยไม่น่ากลัวเท่านะครับ
โอ้ย
ผมว่าจะแปลงร่างเป็นตัวอื่นมาแล้วกันนะครับเราถ้าเราร่างเป็นผีไทยเลยมันก็จะแปลกๆนะครับนี่เราร่างเป็นตัวนี้เลยแล้วกัน
ค่ะเราที่จะไหว้ดีกว่าทุกคนไป ชึบโอ้ยน้ำป๋อมแปม
เป็นผีอะไรไม่รู้
โอ้ยมืดก็มืด
ผี SCP นะครับ
ไป
เป็นวิญญาณ
ฮึบฮึบ
วิญญาณ
ฮึบเออเลยเฮ้ยเลยเฮ้ยอะไร
วิญญาณ